สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Minecraft เอลซ่าอุ้ยแบตหมด เอาใหม่ไหม เอลซ่า Let it go Let it go โบมาดูเอลซ่ามา
ฉันไม่ได้บอกนะว่าฉันได้มายังไงอะ
เดี๋ยวแป๊บอย่าทับสายกัน Let it go แล้วเราจะพาไปทัวร์กันนะ เอลซ่าตัวจะตาย
ที่ได้มันมา
นะ
ไม่ทำไมฉันต้องห่วง ใครจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
ใจคอจะห่วงแต่จ่า
ขึ้นข้างบนกันนะคะ
คนอื่นเขาตายไม่เป็นว่าอย่างนั้น
ที่จริงเนี่ย มดลายมดเยอะมากอะแบบเยอะสุดๆไปเลยแต่ ไม่โหลด Lucky Block มาใช่ไหม น้ำแม่งก็ทำไม่ได้เว้ย คิดดูดิ อุตส่าห์โหลดมาเว้ย ไม่หาโคตรเสีย
น้าทำอย่างนี้ทำไม อาคุยกับหมวดอินเนี่ยไม่ใช่พวกของยันยมราชสักหน่อย น้าทำอย่างนี้
โอ้เธอทุบเตียงเขาผมวางเตียงให้เขาก่อนค่ะเธอทุบ
ฉันมีเหตุผล
สีฟ้า
ตอนนี้ไม่ได้
เอ้าทำไมถึงบอกไม่ได้ เป็นเรื่องสำคัญเหรอ บอกน้าตูไม่ได้ แล้วบอกใครได้
ก็บอกคนที่ห่วงขานของฉันหรือไม่อยากให้ขานมันตายเหมือนหมาข้างถนนหรือว่าหมวดอินที่นี่ไง ตอนนี้นะเรื่องคดีหมวดอินกับจ่าคุยเนี่ยมันอันตรายมาก แล้วตูนเองอะต้องระวังตัวให้มากนะ
มันร้อนเหรอคะลูก
โอ้ยใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนนะเขาค่ะกับตาก่อนนะคะ แป๊บ
ไม่ต้องเลยเว้ย ตอนนี้ฉันกินอะไรไม่ลงทั้งนั้นแหละเพราะว่าฉันกำลังจะรับมือ
Let it go Let it go
ก็มิสเตอร์วองกำลังจะส่งสินค้ามาให้ฉัน
แล้วเราก็จะไปดูเมือง ขอบินไปเลยแล้วกันเอลซ่าบินดาว ใหญ่มาก
แล้วฉันจะรู้ไหมว่าแกซ่อนไว้ที่ไหน
บ้านหลังนึงก็จะเหมือนกันค่ะ ก็ขอจะดู บ้านก็จะวาง บ้านก็
เรียบร้อย คุยแล้วเว้ย วันนี้นางมาโตไม่เก่งไอ้เฮงมันหายหัวกันไปไหนหมดเนี่ย โทรศัพท์มันใช้กันจัง สายไม่เคยว่าง
นี่ก็คือเรือเดี๋ยวเราจะมาดูตอนพักกัน
แต่ก็ไม่เคยโทรหาพ่อ มันมีไหมวะไอ้โทรศัพท์ที่มีสัญญาณคอยเตือนให้โทรหาพ่อเนี่ย มันมีไหมวะ โธ่พ่อพี่ปิ๊กกับบอกสายไม่จังเดี๋ยวก็เมียดอกก็ต้องโมโหหรอกพ่อ โมโหสิวะ ก็ข้าไม่เห็นใครสักคน จะหันไปที่ไหนก็ไม่เห็น
ไปเดินกัน วิ่งไม่เบา
เอางี้
มันแต่ทางก็สวยมาก
แล้วเน็กไอ้พ่อ เดี๋ยวเอ็งไปฟังข่าวไอ้คุยกับมาตูมที่โคราชนะ แล้วชวนไอ้มิตรมันไปด้วย ครับเข้าใจครับ เฮ้ย
ซึ่งก็มี ไปดูไฟแท็กซี่ ซี เส้นทางก็จะมี
มาตูม เป็นอะไรไปอ่ะ2-3 วันมาเนี่ย เธอดูร้อนรนยังไงก็บอกไม่ถูกนะ เออ ฉันปรึกษากับจ่าคุยแล้วแหละ เรื่องคลิปเสียงนั่นน่ะ
เอลซ่าคนนึง
ฉันจะยังไม่ใช้ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม เหมาะสม เหมาะสมยังไงเหรอคะ ก็จนกว่าเราจะรู้ว่าใครเป็นคนอัดคลิปเสียงนั่นนะสิ ถ้ามาตูมไม่พูดความจริง ฉันก็ไม่บังคับหรอกนะ เพราะฉันรู้ว่ามาตูมคงจะเห็นความสำคัญของคนนั้นมากๆ มาตูมไม่อยากให้เขาตายใช่ไหม ฉันดีใจมากเลยนะ ที่มาตูมเห็นค่าชีวิตของคนอื่นนะ ดำตาย จากคุยเขาก็เสียใจมากที่ช่วยดำไม่ได้
ก่อนนะไป
คนดีๆคนหนึ่งตายเนี่ยมันมีความหมายมากเลยนะ
นอนข้างถนนนะคะ
แต่คนชั่วๆจะตายสักกี่คน คนก็ไม่อะไรถึงหรอก
ไป
ช่วงนี้ฉันกะว่า
ดูกันต่อ
ฉันจะหยุดหาเสียงสักพักอะ เพื่อรื้อฟื้นคดีของจ่าคุยขึ้นมาใหม่
นี่ก็จะเป็น Frozen ค่ะ
คุณคงจะรักอาคุยมาก
เฮ้ยมีหมาด้วย
ที่สุด
น่ารักจัง ใครมาเลี้ยงไว้ก่อน ไว้เขาของเขา
รถเป็นอะไรไว้วอดวาย ไม่รู้ เฮ้ย ขับรถไม่เคยดูเลยว่าอะไรเสียหรือเปล่า มึงไปดูดิ
มาดูเรือกัน ผักบุ้งอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่อยู่ อาจจะต้อง ต้องวนไปตรงนั้น เนี่ย ไม่เป็นหนังสือ ไม่ได้เป็นเด็กเรียนนะคะ ไม่เป็นจริง โอเคค่ะ
งานใหญ่อะไรวะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทัวร์มอสเอลซ่า Let it go Let it go นะคะ
เดี๋ยวนี้
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ถูกนะลุง ไอ้ยันน่ะ
จบ จบ
มันต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเอาไปซื้อเสพ